สำหรับนักเขียนการ์ตูน wadashinji ถือเป็นตำนานของวงการมังงะ หลายคนอาจสงสัยว่าเขาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง สรุปเขาเป็นผู้ชายแต่ชอบวาดการ์ตูนแนวผู้หญิง การ์ตูนของเขาส่วนใหญ่จะมีตัวเอกเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญ เขามุ่งมั่นต่อการเขียนการ์ตูนมาก แม้ภรรยาจะเสียชีวิตในวันนั้น เขาก็ยังเขียนการ์ตูน ส่วนตัวเขาเองเสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ค.ศ. 2011 เขาเป็นนักเขียนการ์ตูนผู้รังสรรค์ผลงานชื่อดังมากมายในยุค 80 ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนูผจญภัย หรือสุดยอดการ์ตูนสิงสาวนักสืบ ที่ถูกนำไปดัดแปลงเป็นทีวีซีรีส์สำหรับฉายทางโทรทัศน์ และได้รับการจดจำจนถึงทุกวันนี้ และเรื่องอื่นๆ เช่น อาสุกะสาวน้อยปาฏิหาริย์ ปริศนาตุ๊กตาพิศวง ไลออน อมาริลิส โจรสาวเจ้าเสน่ห์ โดยผลงานของนักเขียนการ์ตูนผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้มีผลงานที่ได้รับความนิยมและถูกดัดแปลงไปเป็นทั้งหนังและอนิเมะ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งแห่งความบันเทิงในวงการญี่ปุ่นแห่งยุค 80 ผลงานของนักเขียนการ์ตูนผู้ยิ่งใหญ่นี้ มีผลงานได้รับความนิยมและถูกดัดแปลง ด้วยลายเส้นสวยงามพริ้วไหวเหมือนการ์ตูนผู้หญิง แต่บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้การผจญภัยอันสนุกสนานเพลิดเพลิน ไม่ว่าจะเป็นฉากหลังโรงเรียนมัธยม เรื่องราวย้อนยุค อ้างอิงทั้งเทพปกรณัม นิยายคลาสสิกหรือประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น ผลงานของ shinjiwada จึงได้รับความนิยมทั้งในหมู่นักอ่านทั้งชายและหญิง หนึ่งในผลงานอันโด่งดังของเขาได้แก่ Pygmalio เจ้าหนูผจญภัย ที่เล่าเรื่องราวของเด็กชายลูกครึ่งมนุษย์และเทพเจ้า ที่เดินทางเพื่อปราบนางมารร้ายเมดูซ่า ผู้ทำให้มารดาของเขากลายเป็นหินก็ประสบความสำเร็จและเป็นที่รู้จักกันมากมายและยังถูกดัดแปลงไปเป็นการ์ตูนแอนิเมชั่นอีกด้วย สำหรับเรื่องที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือพลูโตเจ้าชายอภินิหารหรือว่า Pygmalio นั่นเอง เจ้าชายจอมพลัง Pygmalio เป็นเรื่องราวการผจญภัย ดราม่าแฟนตาซีของเจ้าชายที่ชื่อเคิร์ตที่มีพลังดุจช้างสาร เมื่อเขาอายุได้ 8 ขวบ เขาไปยังถ้ำแห่งหนึ่งที่มีรูปปั้นลายเรียงเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไป เขาได้ถามชาวบ้านจึงได้ทราบว่ารูปปั้นเหล่านี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเขา เขาจึงกลับไปสอบถามพระราชาสเตฟานผู้เป็นพ่อ นอกจากพระราชาจะไม่ยอมตอบคำถามของเขาแล้ว ยังกักบริเวณเขาอีกด้วย เขาจึงทำลายกำแพงไปยังส่วนที่ลึกที่สุดของพระราชวัง และได้พบกับรูปปั้นของสตรีนางหนึ่งหน้าตาถูกประดับไปด้วยรอยยิ้ม มือหนึ่งถือผลส้ม เคิร์ตได้ออกไปตามหาหญิงชราในป่า จึงได้รู้ว่ารูปปั้นดังกล่าวคือเทพธิดาแห่งความดีงามกาลาเทีย ซึ่งเป็นแม่ของเคิร์ตนั่นเอง เนื่องจากตอนที่เคิร์ตอายุได้1 ขวบ นางถูกเมดูซ่าทำร้าย และสาปให้กลายเป็นหิน ลูกน้องของเมดูซ่าประกาศว่าจะมารับตัวเคิร์ตไปเมื่อเคิร์ตอายุ 8 ขวบ พระราชาสเตฟานจึงกลัวปีศาจเหล่านี้มาก และเก็บเป็นความลับมาตลอด แต่เมื่อเคิร์ตได้รู้ความจริง เขาได้ตัดสินใจออกเดินทางไปโค่นล้มเมดูซ่า เพื่อให้แม่กลับไปเป็นคนเช่นเดิม เคิร์ตต้องเดินทางไปปราบเมดูซ่า การผจญภัยของเจ้าชายอายุ 8 ขวบจึงเริ่มต้นขึ้น เขาต้องเผชิญหน้ากับเหล่าทวยเทพและปีศาจมากมาย เนื้อหาจะเกี่ยวข้องกับนิยายปรัมปรากรีกโรมันที่ไม่จำเจ และสนุกสุดเหวี่ยง แต่เรื่องนี้โหดร้ายพอตัวเลยนะครับ และยังมีการดำเนินเรื่องแบบโลกคู่ขนานอีกด้วย โดยอนิเมะทีวีซีรีส์ถูกฉายในปี 1990 ถึง 1991 จำนวน 39 ตอน Pygmalio เคยฉายทางช่อง 9 ตอน 9 โมงเช้า แต่ถูกตัดจบไปก่อนที่จะจบเพียงไม่กี่ตอน ส่วนในฉบับมังงะต้นฉบับถูกตีพิมพ์เมื่อปี 1978 ถึง 1990 ฉบับภาษาไทยลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์วิบูลย์กิจ จำนวน 24 เล่มจบ ยุคก่อนลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์หมึกจีน จำนวน 13 เล่มจบ และยุคก่อนลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์ยอดธิดาภาค 2 จำนวน 27 เล่มจบ ยุคลิขสิทธิ์โดยสำนักพิมพ์สยามสปอร์ตจำนวน 10 เล่ม สำหรับตัวเอกของเรานะครับ ในญี่ปุ่นจะใช้ชื่อว่าเคิร์ต แต่ในไทยจะอ่านว่าครูโต้ บางทีก็ครูด แต่สุดท้ายได้ปรับเป็นเจ้าชายเคิร์ต โดยในมังงะนะครับ ก็จะดูโหดกว่าอนิเมะมาก หลายๆคนอาจคิดว่าเป็นการ์ตูนแนวผจญภัยแฟนตาซีธรรมดา แต่เนื้อหาค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว มีบางฉากที่น่ากลัวมาก เป็นการ์ตูนเลือดสาด ถ้าสมัยยุคพ่อแม่เรา หรือเด็กในยุค 80 มาดูในการ์ตูนในสมัยนั้น ก็คงต้องตกใจเป็นธรรมดากับพล็อตเรื่องในสมัยนั้นแน่นอน หรือถ้าคุณเป็นเด็กรุ่นใหม่ คุณอาจแปลกใจกับฉากที่โหดสุดๆไปเลยก็ได้ ทั้งสัตว์ประหลาดเต่า มังกร เปออน งูนางฟ้า ปีศาจเทพ ยกกันมาแบบจัดเต็ม เรื่องนี้นะครับ ถือเป็นหนึ่งเรื่องในความทรงจำของเด็กๆในยุค 80 เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะฉบับมังงะเป็นอะไรที่หาอ่านได้ยากมากๆแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะพูดคุย แลกเปลี่ยนสามารถคอมเมนต์คุยกันใต้คลิป เพื่อรำลึกถึงความทรงจำในสมัยเด็กๆ ได้เลยครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาในคลิปของผมฝากกดติดตาม กดไลค์ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมแดนนี่ สวัสดีครับ